คุณรู้ไหมครับว่า วัสดุที่เราใช้สร้างโลกดิจิทัลมากกว่า 60 ปี อย่างซิลิคอนกำลังจะมาถึงทางตันครับ ในยุคที่ AI ต้องประมวลผลมหาศาล และรถยนต์ไฟฟ้าต้องการวิ่งให้ไกลขึ้น พลังงานคือหัวใจสำคัญ และวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับบริษัทที่กำลังท้าทายกฎฟิสิกส์เดิมๆ บริษัทที่ประกาศว่า พวกเขาคือ the next generation ของวงการเซมิคอนดักเตอร์ ยินดีต้อนรับสู่ AI World Finance และนี่คือเรื่องราวของ Navitas Semiconductor NVTS 1. ปัญหาของโลกเก่าและทางแก้ ก่อนจะไปดูหุ้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมโลกถึงต้องการ Navitas ลองนึกภาพหัวชาร์จแล็ปท็อปอันใหญ่ ๆ ที่ร้อนจี๋เวลาคุณใช้งานดูสิครับ นั่นคือข้อจำกัดของซิลิคอนแบบดั้งเดิม มันนำไฟฟ้าได้ดี แต่เมื่อเจอแรงดันไฟสูงๆ มันจะสูญเสียพลังงานไปเป็นความร้อนมหาศาล Navitas เข้ามาแก้ปัญหานี้ด้วยวัสดุชนิดใหม่ที่เรียกว่า GaN Gallium Nitride และ SiC Silicon Carbide คิดง่ายๆครับ ถ้าซิลิคอนคือถนนลูกรัง วัสดุใหม่พวกนี้คือซูเปอร์ไฮเวย์ที่ทำให้กระแสไฟฟ้าวิ่งได้เร็วกว่า เย็นกว่า และใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กลงถึง 3 เท่า 2. เจาะลึกธุรกิจและจุดแข็ง Navitas ไม่ใช่แค่โรงงานผลิตชิปทั่วไป แต่พวกเขาคือบริษัท Fabless ที่เน้นการออกแบบมันสมองของระบบจ่ายไฟ จุดแข็งที่ทำให้ Navitas แตกต่างจากคู่แข่ง คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า GaNFast ในขณะที่คู่แข่งขายชิปแยกชิ้น Navitas ทำการรวมเอาตัวขับเคลื่อน และระบบควบคุมเข้าไปในชิปชิ้นเดียวทำให้วิศวกรนำไปใช้งานได้ง่ายมาก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแบรนด์อย่าง Samsung Dell หรือ Xiaomi ถึงเลือกใช้พวกเขา นอกจากนี้พวกเขายังสร้างคูเมืองป้องกันคู่แข่งด้วยสิทธิบัตรกว่า 1,000 รายการ เรียกได้ว่าใครจะเข้ามาในตลาดนี้ต้องคิดหนักเลยทีเดียวครับ 3. จากมือถือสู่ EV และ AI แต่ถ้า Navitas ขายชิปหัวชาร์จมือถือ หุ้นตัวนี้คงไม่น่าตื่นเต้นขนาดนี้ใช่ไหมครับ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการขยายเข้าสู่ตลาด EV และ Data Center รถยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ต้องการชาร์จเร็วขึ้น และวิ่งให้ไกลขึ้น ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยี SiC หรือ Silicon Carbide ซึ่ง Navitas ได้เข้าซื้อกิจการ GeneSiC เพื่อรุกตลาดนี้เต็มตัว และที่สำคัญที่สุด AI Boom ครับ Data Center ของ AI กินไฟมหาศาล การเปลี่ยนมาใช้ชิปของ Navitas สามารถช่วยลดการใช้พลังงานของเซิร์ฟเวอร์ลงได้อย่างมีนัยสำคัญ นี่คือตลาด Blue Ocean ที่กำลังรอพวกเขาอยู่ 4. ความเสี่ยงที่ต้องระวัง ฟังดูดีไปหมดใช่ไหมครับ แต่ในโลกการลงทุน เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงของ Navitas ที่คุณต้องรู้ ข้อแรกคือการแข่งขันยักษ์ใหญ่ในวงการอย่าง Infineon หรือ ST Micro ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขามีเงินทุนหนากว่า และกำลังรุกตลาดนี้เช่นกัน ข้อ 2 ภูมิรัฐศาสตร์ ฐานการผลิตและลูกค้าส่วนใหญ่ยังเกี่ยวพันกับจีน สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอาจเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ และข้อสุดท้าย บริษัทนี้ยังอยู่ในช่วง High Growth ซึ่งหมายถึงความผันผวนที่สูงมาก นักลงทุนที่คาดหวังกำไรสุทธิที่นิ่ง ๆ อาจจะต้องรอไปก่อนครับ สรุปนะครับ Navitas Semiconductor หรือ NVTS คือเดิมพันของเทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านพลังงาน ถ้าคุณเชื่อว่าโลกเราจะใช้ไฟฟ้ามากขึ้น รถ EV จะเต็มถนน และ AI จะอยู่ในทุกที่ เทคโนโลยี GaN และ SiC ของ Navitas คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้ แต่คำถามคือ ท่ามกลางคู่แข่งยักษ์ใหญ่ Navitas จะสามารถรักษาความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ นี่คือหุ้นที่ควรจับตา หรือเป็นเพียงแค่กระแสชั่วคราวในปี 2025 คุณคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลลึกแต่เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง AI World Finance แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ